นี่ค่ะทุกคน นี่คือแครอททะเลนะคะ หรือไม่ก็อีกชื่อหนึ่งเขาก็เป็น เขาเรียกว่าแครอทป่านะคะทุกคน ดูดอกกำลังงามจ้ะ สวยมาก ดอกเขางามมากค่ะทุกคน ลมหน่อยนึงนะ นางจับให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ มันไม่ซูมเอ่ย นี่นะคะทุกคน มันไม่โฟกัส แครอทป่านะคะทุกคน กอใหญ่มาก ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกที่เขาแบบว่าจะเป็นเมล็ดนะคะทุกคน นี่ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ดู พอเขาบานแล้วนะ เขาก็จะเป็นเมล็ดนะคะทุกคน จับเป็นเมล็ด กล้องนั้นคือบ่โฟกัสค่ะทุกคนค่ะ กล้องบ่ดี นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดเขานะคะ อันนี้ก็จะแบบว่า พอเขาบานอย่างนี้แล้วเนาะ ตอนแรกๆนะคะทุกคน มันก็จะสวยอย่างนี้นะ นี่นี่ ดอกเล็กๆอย่างนี้นะ จะมีสีชมพูปนหน่อยๆนะคะ ขาวปนชมพู แล้วก็ อุ้ย ลมค่ะทุกคนจ้ะ นี่นะ พอบานมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดอกสีขาวอย่างนี้ นี่ พอไอ้นี่หน่อย นี่นี่ อันนี้ก็เพิ่งจะนี่นะคะ นี่ นี่นะ พอบานเสร็จเขาก็จะเป็นสีนี้นะคะ พออันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเริ่มแก่ขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ นี่ กอเดียวนะคะนี่ แก่แล้วเขาก็จะหดตัวเข้าอย่างนี้ค่ะทุกคน เขาจะหดตัวเข้าอย่างนี้ นี่นะคะ เยอะมากค่ะทุกคน โอ้ งามหลาย กล้องนางกะบ่โฟกัสให้นางนะคะทุกคนค่ะ งามงามค่ะทุกคน เป็นดอกไม้ได้เลยนะ ขนาดเป็นเมล็ดเขาแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถไปปักแจกันก็ได้นะคะทุกคน มันก็งามอีกแบบนะ เป็นดอกไม้อะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่อเมล็ดเขานะคะ คือเยอะมากค่ะทุกคน ดูเมล็ดหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ หล่น นี่นะคะ เยอะมากค่ะทุกคน ดูแบบว่าอย่างแน่น อย่างหนา อย่างแน่นค่ะ เนี่ย สุดยอดมาก <laughs> คือมันแน่นค่ะทุกคน เมล็ดมันเริ่มแก่นะ นี่นะคะ กอหนึ่งคือแบบเยอะมาก ใหญ่มาก เอ้า กล้องบ่โฟกัสให้นางสักครู่นะคะเด้อ นี่จ้ะ กอนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน แครอทป่านะคะ อีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกว่าแครอททะเลนะคะ ใหญ่มาก ถ้าต้นอ่อนดอกอ่อนเขาอะเอาไปทำกินได้นะคะทุกคน แล้วก็กินสุกนะ หรือไม่ก็รากเขาก็จะเป็นแครอทแหละ เป็นหัวแครอทเล็กๆ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเมล็ดเขาอะสามารถเอาไปชงชาได้นะคะทุกคน เมล็ดแก่เขาเนี่ยนะ นี่จะ นี่นะคะ แล้วก็ไปทำเป็นชาก็ได้นะคะ เอาไปตากแห้งสักหน่อยแล้วก็เอาไปทำเป็นชานะคะ ถ้าดอกอ่อนเขาอะนางว่า แต่ส่วนตัวนางยังไม่เคย อันนี้นะคะทุกคน ยังไม่เคยเอาไปลองใส่ไข่เจียวดู หรือว่าไปทำแกงกินเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวนางจะเก็บแครอทป่านะคะทุกคน แต่ช่วงเนี้ยเขาแก่หมดแล้วค่ะทุกคน นางไม่ค่อยมีเวลาเนาะ มันก็เก็บเขาไม่ทันแล้วนะคะ แก่หมดแล้วจ้ะ นั่นนะคะทุกคน นางก็เอาแครอทป่าหรือว่าแครอททะเลนะคะ มาฝากนะคะ ดูดอกเขางามมากค่ะทุกคน ปักแจกันนางก็ว่ามันก็สวยดีนะคะ กันนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ งามอีหลีจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ นางว่ามันงามดี ปักแจกันก็น่าจะสวยดีนะ นี่สวยๆ เลยค่ะ